สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจการสร้างภาพสวยๆ ทะลุจินตนาการด้วย เอ ไอ ผ่าน Midjourney หนึ่งในเครื่องมือการวาดด้วย เอ ไอ ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ด้วยการใช้งานง่าย ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์แรงๆ ราคาแพงก็ใช้งานได้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งสุดๆ สร้างภาพสวยๆ เหนือจินตนาการได้ในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น ให้เราสร้างรูปสำหรับการเรียน การออกแบบเว็บ เกม ในงาน ในธุรกิจ งานสิ่งพิมพ์ ภาพปก งานออกแบบหนังสือ หนังสือการ์ตูน นิตยสารต่างๆ ภาพวอลเปเปอร์ หรือการส่งภาพไปขายตามเว็บ การรับออกแบบภาพ ประยุกต์ใช้ได้สารพัดเลยครับ ในคลิปนี้เราไปดูพื้นฐานการใช้งาน Midjourney ที่เพื่อนๆสามารถทำตามได้ ดูจบใช้เป็นทันที แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะใช้งาน Midjourney ได้นั้น เราต้องไปสมัครใช้งานกันก่อนนะครับ สำหรับวิธีสมัครเพื่อนๆสามารถดูวิธีได้จากคลิปสอนการสมัคร ลิงก์จะอยู่ท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับ หลังจากที่สมัครแล้วเราไปใช้งานกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการเปิดเข้าไปที่เว็บ Discord ล็อกอินเข้าไปในบัญชีของเรา แล้วคลิกเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างขึ้น ตามวิธีในคลิปวิธีการสมัครเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นสร้างรูป เราไปดูวิธีการเปลี่ยนภาษาในการแสดงผลของ Discord ให้เป็นภาษาไทย หรือภาษาอื่นๆที่เพื่อนๆต้องการกันก่อนครับ วิธีตั้งค่าทำได้ง่ายๆ ด้วยการคลิกไอคอนรูปเฟืองมุมล่างซ้าย ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ในเมนูทางด้านซ้าย เลื่อนรายการลงไปแล้วเลือก Language ตัวเลือกภาษาจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลือกภาษาที่ต้องการใช้งานได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกภาษาไทยนะครับ เมื่อคลิกเลือกจะเห็นว่าข้อความคำสั่งต่างๆที่แสดงบนหน้าจอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ จากนั้นให้กดปุ่ม Escape บนคอมพิวเตอร์ หรือคลิกปุ่ม Escape มุมบนขวาเพื่อกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะสร้างรูปด้วย Midjourney แล้วครับ ให้เพื่อนๆคลิกในกรอบส่งข้อความถึง Sharp General ด้านล่างสุดของหน้าจอ แล้วพิมพ์คำว่า slash imagine ซึ่งเป็นคำสั่งเริ่มต้นบอกให้ระบบรู้ว่าเรากำลังจะสร้างภาพด้วย เอ ไอ นั่นเองครับ สำหรับการพิมพ์คำสั่งตรงนี้มีเทคนิคการพิมพ์ได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ โดยเมื่อเริ่มต้นพิมพ์ เช่น เมื่อเราพิมพ์แค่ตัวอักษร slash i เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อระบบพบคำสั่งที่ตรงกัน ระบบจะแนะนำคำสั่งเต็มๆขึ้นมาด้านบน เราสามารถกดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ด เพื่อเลือกคำสั่งแนะนำที่ตรงกันได้ทันที ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับ ทำให้เราไม่ต้องพิมพ์คำว่า slash imagine แบบเต็มคำสั่งให้เสียเวลา แค่พิมพ์ slash i แล้วกด enter ก็จะได้คำสั่ง slash imagine ได้ทันทีเลยครับ เมื่อพิมพ์คำสั่งถูกต้อง เพื่อนๆจะเห็นว่าในกรอบด้านล่างตอนนี้ หลังคำสั่ง slash imagine ที่เราพิมพ์ จะมีกรอบพร้อมคำว่า prompt แสดงขึ้นมา โดย prompt ซึ่งเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยๆ ในการใช้งาน เอ ไอ คือคำหรือข้อความที่ใช้ในการอธิบายสิ่งที่เราต้องการ เช่นใน Midjourney ก็จะเป็นคำหรือข้อความที่ต้องการใช้ในการสร้างรูปนั่นเองครับ หรือสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ ChatGPT ก็จะเป็นคำหรือข้อความที่เราต้องการถามข้อมูลหรือสั่งให้ทำงานนั่นเองครับ โดย prompt อาจจะเป็นคำสั้นๆ หรือประโยคยาวๆ ที่เราสามารถเพิ่มคำอธิบายที่ซับซ้อนและเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันครับ ด้วยการพิมพ์ prompt สั้นๆ ง่ายๆกันก่อน โดยระหว่างคำหรือประโยค ให้พิมพ์เครื่องหมายคอมมาคั่นด้วยนะครับ เพื่อให้ระบบแยกคำอธิบายแต่ละส่วนได้ เช่นในตัวอย่างนี้เราไปพิมพ์ prompt ว่า cat comma fly comma space แล้วกดปุ่ม enter ขั้นตอนการสร้างภาพจะเริ่มต้นขึ้นทันที โดยหน้าจอจะแสดงข้อความ waiting to start เพื่อบอกให้เรารู้ว่ากำลังจะเริ่มต้นสร้างรูปให้กับเรานั่นเองครับ จากนั้นระบบจะทำการสร้างภาพทันที โดยจะแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าและสถานะความเร็วในการทำงาน ขึ้นกับแผนในการสมัครของเพื่อนๆ เราเพียงรอให้ภาพถูกสร้างจนเสร็จ เท่านี้ก็เรียบร้อย ได้ภาพสวยๆแล้วครับ โดยการทำงานของ Midjourney จะสร้างภาพให้เราพร้อมกันครั้งละสี่ภาพโดยอัตโนมัติเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งสุดๆ ด้วยการพิมพ์คำสั้นๆ แค่ สาม คำเท่านั้น สุดยอดมากเลยครับ แต่ความสามารถของ Midjourney ยังมีมากกว่านี้เยอะ และน่าทึ่งยิ่งกว่านี้ไม่รู้จบ ซึ่งเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันครับ รับรองว่ามีเรื่องให้อึ้งได้ตลอดเวลาเลยครับ โดยภาพผลลัพธ์ทั้ง สี่ ภาพนี้จะมีลำดับภาพตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขสี่ ตามตัวเลขที่เพื่อนๆเห็นบนหน้าจอตอนนี้เลยครับ จากภาพที่แสดงขึ้นมานี้ เราสามารถคลิกบนภาพเพื่อดูภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ หรือถ้าต้องการดูภาพขนาดใหญ่แบบเต็มจอก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการคลิกคำสั่งเปิดในเบราว์เซอร์ด้านล่าง เพื่อเปิดดูรูปขนาดใหญ่ในแท็บใหม่ได้ทันทีเลยครับ ให้เราดูรายละเอียดของรูปต่างๆได้ตามต้องการ ความสนุกในการใช้งาน Midjourney เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับ เพราะจากรูปผลลัพธ์ใดๆที่สร้างขึ้น เราสามารถเพิ่มขนาด เพิ่มรายละเอียดต่างๆให้กับภาพ รวมถึงสร้างภาพในสไตล์ใหม่จากภาพเดิมได้ง่ายๆ แค่คลิกเมาส์เท่านั้น โดยจากผลลัพธ์ของรูปที่สร้างจาก Midjourney ด้านล่างของรูป เพื่อนๆจะเห็นปุ่มที่เขียนว่า ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม และ ยู สี่ รวมถึง วี หนึ่ง วี สอง วี สาม และ วี สี่ แสดงขึ้นมาด้วย โดย U ย่อมาจากคำว่า Upscale ใช้สำหรับการปรับความละเอียดของภาพและเพิ่มรายละเอียดในภาพนั่นเองครับ และตัวเลขที่ หนึ่งถึงสี่ คือให้เราเลือกได้ว่าเราจะ Upscale ภาพผลลัพธ์ที่แสดงในลำดับที่เท่าไหร่นั่นเองครับ ถัดมาตัว V ย่อมาจาก Variation สำหรับปรับภาพให้มีรูปแบบที่หลากหลายยิ่งขึ้นจากภาพที่เราได้ คำสั่งนี้มีประโยชน์มากๆเลยครับ ทำให้เราสามารถสร้างภาพใหม่ๆที่มีสไตล์แปลกใหม่หลากหลายยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องพิมพ์พร้อมอะไรใหม่นั่นเองครับ แค่คลิกปุ่ม วี หนึ่ง ถึง วี สี่ ตามลำดับรูปที่ต้องการ เราก็จะได้ภาพแบบใหม่ๆแล้วครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกัน เริ่มจากการ Upscale ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก Upscale ของรูป ยู สอง ด้วยการคลิกปุ่ม ยู สอง ระบบจะเริ่มปรับขนาดรูปและเพิ่มความละเอียดให้กับรูปของเรา ให้เพื่อนๆรอสักครู่ครับ ผลลัพธ์การ Upscale จะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถคลิกบนรูปเพื่อดูภาพในขนาดที่ใหญ่ขึ้น หรือคลิกคำสั่งเปิดในเบราว์เซอร์เพื่อดูภาพขนาดใหญ่ได้เลยครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราได้รูปที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีรายละเอียดต่างๆในภาพมากขึ้น สามารถเซฟรูปนี้ไปใช้ได้เลยครับ ทั้งหมดนี้ได้มาจากการพิมพ์ prompt สั้นๆ แค่ สาม คำ และการคลิกปุ่มเพื่อ Upscale เท่านั้นครับ ผลลัพธ์ที่ได้นี้น่าทึ่งมากๆ และใช้เวลาในการสร้างไม่กี่วินาทีเท่านั้น ถ้าไปวาดด้วยมือเองคงใช้เวลาเป็นวันๆเลยครับ และอาจจะไม่ได้ภาพสวยๆแบบนี้อีกด้วย ถ้าต้องการ Upscale รูปอื่นๆ ก็ทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการเลื่อนไปยังรูปก่อนหน้านี้ จากนั้นคลิกปุ่ม Upscale รูปที่ต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้เราไปคลิก Upscale ของรูป ยู หนึ่ง กันครับ เมื่อคลิกแล้วรูปใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดของหน้าจอให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปได้เลยครับ เมื่อผลลัพธ์แสดงขึ้นมา เราสามารถคลิกบนรูปเพื่อดูรูปที่ขนาดใหญ่ขึ้น หรือคลิกเปิดในเบราว์เซอร์เพื่อดูภาพแบบเต็มจอได้เลยครับ ได้ภาพสวยๆ ขนาดใหญ่นำไปใช้งานได้ทันทีง่ายๆเลยครับ จากการ Upscale เราไปดูตัวอย่างการใช้งาน Variation กันบ้าง ด้วยการเลื่อนกลับไปยังรูปก่อนหน้า จากนั้นเลือกคลิกปุ่ม วี หนึ่ง ถึง วี สี่ ตามรูปที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก วี สอง นะครับ เมื่อคลิกแล้วให้เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างเพื่อรอดูผลลัพธ์ได้เลยครับ โดยการทำงานของ Variation จะต่างจาก Upscale นะครับ โดยคำสั่ง Upscale จะเพิ่มขนาดและความละเอียดของรูปที่เราเลือก แต่สำหรับคำสั่ง Variation จะสร้างรูปสไตล์ใหม่ สี่ รูป สี่ แบบให้เราเลือกเลยครับ ขั้นตอนตรงนี้จะคล้ายๆกับเวลาเราสร้างรูปใหม่ ให้เพื่อนๆรอจนการสร้างรูปสำเร็จเรียบร้อย จากนั้นเราสามารถคลิกบนรูปเพื่อดูรูปขนาดใหญ่ได้เลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจากรูปแรกที่เราสร้างขึ้น เราสามารถเพิ่มความหลากหลายให้กับรูปได้ง่ายๆ ด้วยการใช้คำสั่ง Variation เพื่อสร้างรูปใหม่ในสไตล์ที่แตกต่างไปจากเดิม โดยไม่จำเป็นต้องป้อนพร้อมใหม่เลยครับ ทำให้เราต่อยอดความคิดสร้างสรรค์จากรูปก่อนหน้าได้ไม่รู้จบ เราไปดูตัวอย่างการใช้คำสั่ง Variation กันต่อครับ โดยในครั้งนี้ผมจะเลือก วี สี่ นะครับ เมื่อเลือกแล้วเช่นเคยครับ เลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอ จากนั้นรอให้ Midjourney ทำการสร้างรูปให้กับเรา ด้วยวิธีง่ายๆนี้เราก็สร้างผลงานในสไตล์ที่หลากหลายได้ไม่รู้จบเลยครับ ทุกรูปที่เพื่อนๆเห็นคำสั่ง Upscale และ Variation สามารถคลิกเลือกใช้ได้ทันทีครับ นอกเหนือจากการใช้คำสั่ง Upscale กับ Variation กับรูปผลลัพธ์ใดๆที่ได้ ตั้งแต่รูปที่ หนึ่งถึงสี่ แล้ว Midjourney ยังเตรียมคำสั่งที่มีประโยชน์และน่าใช้มากๆ นั่นคือคำสั่ง Reroll ในไอคอนรูปลูกศรชี้เป็นวงกลม การคลิกคำสั่งนี้จะสร้างรูปภาพใหม่จากพร้อมเดียวกัน แต่สร้างสรรค์ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม ให้เราได้ภาพใหม่ๆในสไตล์ที่หลากหลายยิ่งขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการใช้งานที่มีประโยชน์มากๆ ในการสร้างภาพผลลัพธ์ที่หลากหลาย จากพร้อมแรกของเราครับ หรือเพื่อพยายามปรับแต่งจากภาพเดิมของเรา เพื่อนๆจะเห็นว่าจากพร้อมที่เราใช้ในการเนรมิตภาพแล้ว เรายังสามารถขยายภาพ เพิ่มรายละเอียดให้กับภาพ สร้างภาพใหม่ที่มีสไตล์ต่างจากเดิม เติมแต่งจากต้นฉบับได้ไม่รู้จบ แต่นี่เป็นเพียงความสามารถพื้นฐานเพียงเสี้ยวเล็กๆของ Midjourney เท่านั้นครับ ใน Midjourney ยังมีเทคนิคเคล็ดลับต่างๆอีกมากมายในการเนรมิตภาพทะลุจินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งภาพให้คมชัดเหมือนภาพถ่าย การปรับแสงในภาพ การสร้างภาพขาวดำ การกำหนดขนาดของภาพ และอีกสารพัดที่น่าใช้และโดนใจสุดๆ เพื่อนๆสามารถติดตามวิธีการใช้งานพื้นฐานและเทคนิคในการใช้งาน Midjourney ได้จากช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ